ครับได้ฟัง จากนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญ ให้ยกเครื่องประเทศไทยหรือปฏิรูปประเทศไทยนะ โดยเฉพาะ เกี่ยวกับปฏิรูป 5 อุปสรรคใหญ่ๆที่บอกอย่างเช่นเรื่องกฎหมาย ล้าสมัย นิติธรรม แบบอ่อนแอ และก็ทุจริตแบบคอร์รัปชันแบบโครงสร้าง 4ก็คือประชาธิปไตยแบบไม่ ไปไหน ที่ 5 ก็คือเกี่ยวกับประสิทธิภาพของราชการ นี่คือปัญหาของประเทศไทย จากที่ฟังดูแล้วมันเป็นนามธรรมในรูปแบบแต่การที่จะมาแก้ตรงเนี้ยมันยากมาก จากที่เราได้ศึกษาข้อมูลและปัญหาการแก้ประเทศไทยเนี่ยมันง่ายแต่ทุกคนทำให้มันยาก อันดับที่หนึ่งเลยครับพวกเราเนี่ยไม่เข้าใจโครงสร้างบริบทของประเทศไทย อุปสรรคอันดับแรกก็คือการกับดักของประชาธิปไตยนี่แหละ การใช้ประชาธิปไตยในประเทศไทยคุณใช้ประชาธิปไตยแบบพลภาพ แล้วก็ประชาธิปไตยในประเทศไทยจริงเป็นประชาธิปไตยแบบหีบยาน เนี่ยขัดแย้งระหว่างคนเสื้อเหลืองเสื้อส้มแล้วก็หน่วยงานมันเละเทะไปหมดการคุยกันไม่ได้มันจะเกิดเลือกตั้งปฏิวัติเลือกตั้งแก้รัฐธรรมนูญและปฏิวัติมันจะไปถึงไหนนี่คือการกับดักของประเทศ วิธีแก้ง่ายมากวิธีแก้ง่ายมากวิธีแก้ตรงเนี้ย ก็ว่าหนึ่งให้สลายกลุ่มเสื้อแดง เราจะสลายยังไงซึ่งเรามีหลักการ ประเทศไทยมันเป็นเมืองของอนัตตาเป็นเมืองโลกคู่ขนานมันขึ้นต้นด้วยหนึ่งก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะเราไม่เข้าใจเขาต้องการจะปราบคนเสื้อแดง เสื้อแดงที่กลายเป็นข้อหาที่เขา เป็นกับดักประเทศมันขัดแย้งต่อสู้กันอยู่อย่างเนี้ยมันไม่ไปไหน นี่คือปัญหา ซึ่งวันนี้ทางสถาบัน Pojacademy เรา ศึกษาในภาคของกรรมฐานว่าเราจะแก้จุดนี้ง่ายมากหนึ่งให้ทุกคนรักชาติศาสนาสองให้เอาเจ้าสามก็ไหว้องค์พระถูกนี่คือทางรอดของประเทศ อันดับที่สองก็คือเราจะปลดล็อกด้วยเขาว่าเหมือนคนเข้าใจสถาบันผิด ตรงเนี้ยมันจะเกิดภาวะประเทศไทยไม่ไปไหน เพราะทุกคนไม่เข้าใจว่าประเทศไทยคือกฎราชาธิปไตยไม่ใช่กฎประชาธิปไตยแบบพลภาพมีประชาชนเป็นใหญ่ ประเทศไทยประชาธิปไตยประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยแบบอยู่ภายใต้กฎของพระราชากฎของกรรมกฎของศาสนาอะไรประมาณนี้นี่คือลักษณะ ที่เราใช้กัน เนี่ยในบริบทตรงนี้เป็นปัญหา เฉพาะโครงสร้างของคอร์รัปชันเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งเราจะแก้ด้วยอย่างไรซึ่งสถาบันพุทธเรานำเสนอไว้9ข้อด้วยกันเห็นไหมเราจะแก้ด้วย1การเลือกเรียนให้ถูกการเลือกงานให้ถูกการทำอาชีพให้ถูกการเลือกที่อยู่ถูกการมีคู่ถูกการมีลูกนี่คือปัญหาเริ่มต้นสาเหตุทุกปัญหาซึ่งเรานำเสนอไว้ ปัญหา SME เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะแต่ทุกคนจะมองข้าม คุณเห็นไหมว่าการทำธุรกิจของคนไทยเนี่ยเหมือนร้านอาหารเนี่ยเปิด ร้อยเปิดร้อยเจ๊งร้อยเปิดง่ายเจ๊งง่ายมันไม่มีระบบเพราะหนึ่งคนทำงานไม่เข้าใจกฎ หรือทำอาชีพไม่ถูกต้องการเรียนไปอย่างทำงานไปอย่างนี่คือปัญหาของประเทศ วันนี้สถาบัน Pojacademy ขออนุญาต ในเสนอในภาคกรรมฐานว่าจะแก้ประเทศไทยด้วยกฎด้วยนโยบาย9ข้อต่อไปนี้ สวัสดีครับ